สวัสดีตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะทุกคนพี่แป้งชมมีของฟรีสำหรับน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆแถมทำง่ายไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ ของฟรีชิ้นนี้นะคะ คือมงกุฎโดมิโนสีเขียวแบบนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้น บอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะคะพี่แป้งชมได้ ยี่สิบ คนแรกเดี๋ยวจะมาบอกน้องๆค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมแนะนำให้ชวนเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องมีเพื่อนค่ะ แล้วเมื่อน้องเข้ามาแล้วนะให้น้องๆเดินไปตรงคำว่าฟรี ยู จี ซี ได้เลยนะคะ หากไม่เจอให้น้องเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะคะ จากนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่น้องต้องทำก็คือ เชิญเพื่อนของน้องๆทั้งหมดที่น้องมีอยู่มาในเซิร์ฟนี้นะคะ ซึ่งกดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ มันจะบอกจำนวนอยู่ว่าน้องมีเพื่อนกี่คนอย่างพี่แป้งมี สี่สิบเก้า คน ก็ชวนแค่ สี่สิบเก้า คนหากน้องมี สองร้อย คน ก็ต้องชวน สองร้อย คนนั่นเองทำการเชิญเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบนะคะ สมมติมี สองร้อยทับสองร้อย อย่างพี่แป้งมี สี่สิบเก้า ก็ทับ สี่สิบเก้า ค่ะ สมมติว่าเชิญครบเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆจะต้องไปเล่นอีเวนต์ให้ผ่านหนึ่งครั้งนะคะจากนั้นต้องอยู่ใน map กับเพื่อน แปด นาทีค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยเข้าประตูสีเขียวด้านข้างไปได้เลยนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องจับคู่กับเพื่อนนะคะ แต่แนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อนดีกว่าเป็นทีมเวิร์กเนาะ อย่างแรกเลยมันจะมีป้ายบอกอยู่ว่าเลขหนึ่ง สอง สามนะคะ ให้เพื่อนคนนึงเนี่ยยืนอยู่สีม่วงนะคะ แล้วเราก็กระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะคะน้องๆเพื่อไปเชื่อมสายไฟนะคะ พอเพื่อนเชื่อมสายไฟเสร็จปั๊บนะคะ เพื่อนต้องเดินขึ้นนะคะเพื่อไปกดปุ่มสีเหลืองนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไปทางสีเหลืองที่อยู่ด้านขวามือของเราได้นั่นเอง พอกดปุ่มสีเหลืองปั๊บนะให้น้องๆข้ามปุ่มสีเหลืองมาแล้วก็มาเชื่อมสายไฟตรงนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นเขาต้องกดปุ่มสีส้มนะคะ และปุ่มสีส้มจะขึ้นแบบนี้น้องๆเดินเข้ามาได้เลยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะเดินตามพี่แป้งมาก็ได้นะคะ คือมาทางสีฟ้านะคะน้องๆแล้วเรานะคะก็มาต่อจิ๊กซอว์ตรงตู้แบบนี้นะคะ ก็ใส่ตามรูปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมาได้นั่นเองนะคะน้องๆคือฝั่งนู้นที่เป็นสีเขียวนะคะ เราก็ยืนรอสีแดงนะคะน้องๆให้เพื่อนเนี่ยทำการเชื่อมอะไรเรียบร้อยฝั่งนู้นให้เสร็จนะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยที่อยู่ฝั่งเดียวกับพี่แป้งชมเนี่ย ขี่ไอ้สีแดงๆเนี่ยเพื่อข้ามไปฝั่งนู้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะเดินกับเขาด้วยนะคะสีแดงๆเพราะมันไม่เดินตามตัวเรานะคะจากนั้นกดปุ่มสีฟ้าค่ะ แล้วจะมีบันไดสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยเข้าประตูสีเขียวไปได้เลยเท่ากับน้องๆผ่าน quest นี้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มากดเคลมของฟรีได้เลยแต่บอกเลยนะคะน้องๆต้องรีบทำตอนนี้นะคะหากใครมีเพื่อนเยอะก็จะช้าหน่อยใครได้ของแล้วนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ